สวัสดีค่ะ นักเรียนที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้มาพบกับครูติ๋วค่ะ กับการจัดประสบการณ์ การเรียนรู้วิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ของนักเรียนชั้นป .2 โดยครู montira P ปลื้มใจค่ะ เนื้อหาที่เราจะเรียนกันวันนี้นะคะ เกี่ยวกับสิ่งมีชีวิตและไม่มีชีวิต ก่อนอื่นนะคะ เดี๋ยวครูมีวิดีโอนำเสนอนักเรียนเกี่ยวกับสิ่งที่นักเรียนมองเห็นจากวิดีโอนี้นักเรียนสามารถตอบคุณครูได้ไหมคะ ว่ามีชีวิตหรือไม่มีชีวิต เดี๋ยวฝากเป็นคำถามให้นักเรียนดูนะคะ และช่วยตอบคุณครูด้วยหลังจากจบวิดีโอวิดีทัศน์อันนี้แล้วนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ เป็นไงคะ นักเรียนเห็นการเปลี่ยนแปลงไหมคะว่าเมื่อกี้ เจ้าสัตว์ตัวนี้ค่ะ มันมีอะไรเกิดขึ้นกับตัวเขาบ้างคะ เขาเคลื่อนที่ได้ไหมคะ เดินได้ไหม เดินได้ และหนวดของเขาเมื่อกี้มีการ เคลื่อนไหวไหมคะ นะคะ เดี๋ยวนักเรียนดูวีดีทัศน์ตรงนี้แล้วนักเรียนก็จะสามารถสรุปได้ว่าเจ้าตั๊กแตนสองตัวนี้ค่ะ มีชีวิตหรือไม่มีชีวิตคะ มีชีวิตค่ะ ถูกต้อง เพราะสามารถเคลื่อนที่ได้นะคะ นะคะ นักเรียนมาดูใบงานนะคะ เป็น ชิ้นงาน ครูขอเก็บคะแนนนะคะ นักเรียนเปิดไปดูในหนังสือเรียนแบบฝึกวิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีค่ะ หน้าที่ 19 ค่ะ หน้าที่ 19 นะคะ นักเรียนเปิดไปดูเลยค่ะ และนักเรียนช่วยคุณครูนะคะ ตอบ แบบสำรวจนี้มาว่าภาพที่นักเรียนเห็นในที่นี้ค่ะ มีอะไรอยู่บ้าง และอะไรมีชีวิตบ้าง นะคะ แน่นอนเมื่อกี้นักเรียนดูคลิปวิดีโอแล้วว่า เจ้าตั๊กแตนนั้นมันมีชีวิตเพราะมันเคลื่อนที่ได้ นะคะงั้น ฝากนักเรียนนะคะ ไปทำเป็นการบ้าน อีกหน้าหนึ่งค่ะ หน้าถัดไปเลยค่ะ นักเรียนเปิดไปหน้าถัดไปนะคะ ต่อจากเมื่อกี้เลย เป็นการเลือกนะคะ เลือก ว่าสิ่งไหนมีชีวิตนะคะนักเรียนใส่ลงไปนะคะ ขีดเครื่องหมายถูกลงไปเลยค่ะอันไหนมีชีวิตเคลื่อนที่ได้ สามารถสร้างอาหารเองได้ ตัวไหนนะคะลูก นักเรียนขีดถูกในช่องสี่เหลี่ยมเล็กๆที่ปรากฏอยู่นะคะ ครูติ๋วหวังว่านักเรียนคงจะทำได้นะคะ สิ่งมีชีวิตและไม่มีชีวิตแน่นอน สิ่งมีชีวิตสามารถเคลื่อนที่ได้ไหมคะ เคลื่อนที่ได้ สร้างอาหารได้ไหมคะ ได้นะคะ และ สามารถดำรงชีวิตอยู่ได้โดยการปรับตัวให้เข้ากับสภาพแวดล้อมนะคะ ส่วนไม่มีชีวิตก็แน่นอนค่ะ ไม่สามารถเคลื่อนที่ได้ ไม่สามารถกินอาหารได้ด้วยนะคะฝากนักเรียนเป็นการบ้าน พบกันใหม่กับครูติ๋วในคาบต่อไปนะคะ เรามาเจอกันใหม่อีกครั้ง สวัสดีค่ะ